ดีครับพี่น้องป้องไป มื้อนี้ออกจับเขียดครับผม ออกจับเขียดโม่ครับ อาวุธเท่ากันนี่แหละครับผม ดัดแปลงครับ modify ครับขวดครับ ขวดน้ำครับผม ขวดน้ำครอบเลยครับ ไปเลยครับผม พอได้ ใส่เบ็ดครับผม โอ้เขียดแฉะนะครับ ขนาดฝนตกดินนะครับนี่ อืม เรียบร้อยครับ ใส่น้ำถนนครับข้างถนนครับ ฝนก็ แห้งแป๊บเดียวครับมื้อนี้ครับผม กบก็บ่ออกแล้วครับมันออกแต่ช่วงแรกครับฝนตกแห้งๆครับ ที่ไปไต่กันมาครับ ไต่เขียดครับใส่เบ็ดครับ โอ้ คุบเขียดก็บ่ถือ ไต่ไปเรื่อยๆครับผมน้ำข้างทางนี่แหละครับ เขียดพอมีอยู่ครับ อืม เรียบร้อยครับ ไต่จักยี่สิบสามสิบตัวนี่แหละครับพอได้ใส่เบ็ดครับพอมีคลิปลงครับ ช่วงนี้บ่มีคลิปลงเลยครับ สองสามมื้อแล้วครับผม ใส่เขียดนำกันเด้อครับ ใส่น้ำขางข้างครับ ไต่ไปเรื่อยๆครับผม ก็ได้ ว่าสิลองไปใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดไม้ที่เคยไปครับ บ่ได้ใส่ดนแล้วครับผม โอ้เสียงอึ่งฮ้องอยู่ไสน้อในคลองพุ่นบ่ ครับเสียงอึ่งฮ้องครับ อึ่งเผา สงสัยอยู่ในคลองครับ ฝนมันตกดูครับตกเกือบคู่มือเลยครับมันก็เลยเขียดก็เลยบ่ค่อยออกปานใด มันได้กินอาหารเต็มที่ครับได้กินคู่มือ ไปเลยครับ เห็นอยู่เป็นสองสามตัวครับ เขียดกระแคะครับ โอ้ฝุ่นเขียดเขาป้าไปแล้วครับ โอ้ โอ้ บ่ทันครับ เขียดแคะครับ ที่ตมกระลมครับ อู้ อู้ เขียดแคะครับ ออกมาคนเดียวครับมื้อนี้ครับ บินเดียวครับศิลปินเดียวครับมื้อนี้ไต่เขียดครับ บ่ได้ใส่เบ็ดครับจัก เล็กจักน้อยครับผม เดี๋ยวขยับไปต่อกันครับข้างหน้าครับผม มา แวะเบิ่งไอ้ ต้นม่วงครับ แต่ที่นู่นอู้นกครับนก โอ้ยบ่ได้ถือดังกระติกมาครับผมนกครับ ปุ่นตัวหนึ่งครับผม นกครับโอ้ย บ่ได้เอาดังกระติกมานำครับมื้อนี้ โอ้ยเสียดายครับ ตัวบักใหญ่เลยครับผม แวะมาเบิ่งครับว่าแมงจีนูนมีบ่ แต่ว่าฝนตกครับกับพอมีอยู่ครับจีนูนแต่ว่าบ่หลายครับ ครับแมงจีนูนครับ ใบม่วงอ่อนครับ โอ้ยนกสองตัวเลยครับ ต้นนี้นกสองตัวเลยครับโอ้ หุ่นตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่งครับ สิกลับไปเอาหนังกระติกก็คือสิ ซาโพดครับ โอ้เสียดายครับเสียดาย เดี๋ยวเทเขียดออกจากรอบกันครับ เทกันง่ายๆครับดึงออกจาก ปากขวดเลยครับ เทจากรอบกันครับผม ครับเขียดครับได้อยู่จัก ประมาณอยู่จักยี่สิบกว่าตัวแล้วครับ เดี๋ยวอีกไปอีกจัก พักหนึ่งก็เข้าบ้านแล้วครับผม เทใส่ถุงเขียวไว้ครับ เขย่าครับผม ใส่เขียดโม่ครับใส่เบ็ดครับ หาเหยื่อกันครับผม เดี๋ยวไปลงคลิปให้เบิ้งครับใส่เบ็ดครับ ครับ ยี่สิบกว่าตัวแล้วครับผมใกล้จะโอเคแล้วครับ รอบสองครับ ก็สิพ่อแล้วครับ สามสิบสี่สิบตัวแล้วล่ะครับผม โอ้โอ้ออกออก ได้แล้วครับสามสิบสี่สิบแล้วครับ แล้วก็ เดินทางกลับบ้านแล้วครับผม พักผ่อนครับ เดี๋ยวมื้ออื่นครับคันว่างเดี๋ยวผมจะไปลง คลิปให้เบิ่งครับ ใส่เบ็ดครับผม บ่บ่รู้ว่าจะได้ ว่างหรือเปล่านะครับมื้ออื่นคันว่างเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งครับ หาอยากหากินครับฝากคลิปมาเด้อครับผมฝากช่องนะครับ คนบ้านนอกทงครับผม คนบ้านนอกคอกหน้าครับหาอยากหากินครับ ขอกำลังแรงใจครับ ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันครับผม เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันครับผมสวัสดีครับฝันดีครับนอนหลับฝันดีครับคืนนี้ครับ